คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็สวัสดีพี่น้องกันอีกครั้งนะครับ อันนี้เราก็มาถึงคลิปสองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ ก็คลิปนี้ผมก็จะเอาเลขดับมาให้ดูด้วยนะครับ ดับบนทุกหลักสูตรเก่าและสูตรใหม่ สูตรใหม่ผมก็เขียนใหม่เก่าก็เขียนเก่านะครับพี่น้องนะ ก็จะมาชมกัน อันนี้จะเป็นสูตรสูตรเก่าเห็นไหม อันนี้คือเลขดับสองหนึ่งสามสามเนี่ย อันนี้คือสูตรใหม่หลักสิบ ดับหลักสิบบนตลอดชีวิต ถ้าใครได้ชมไปแล้วนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่ง แล้วก็จะมีสูตรสอง สูตรสองผมยังไม่ได้ให้นะครับ แล้วก็จะมีดับหน่วยของข้างบนนะครับ ดับหน่วยบน ก็จะมีสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งผมก็ให้ไปแล้ว แล้วก็สูตรสองนี่ยังไม่ได้ให้นะครับ อันนี้เราก็มาชมข้างบนนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปักหลักหลักสิบหลักหน่วย ผมได้มาแล้วห้าตัว หลักสิบก็ห้าตัว ก็จะมีศูนย์ มีศูนย์ มีสอง มีสาม มีสี่ มีเก้า ที่เด่นๆที่ผมไฮไลท์ไว้นะพี่น้องนะ ที่ไม่ได้ไฮไลท์นี่คือไม่เด่น แต่ก็ไม่ให้ทิ้งนะพี่น้อง ไม่ใช่ไม่เด่นเขาจะไม่ออกนะครับ ห้าตัวเนี้ย ถ้าปักหลักข้าวสถิติข้าวยังไงก็ออกนะครับ ผมจับให้แล้ว ถ้าเขาไม่หลุดเนาะ ก็ภาวนาอย่าให้เขาหลุดนะครับ ก็นี่หลักหน่วยก็เหมือนกันก็ห้าตัวเหมือนกันทั้งหมด ถ้าจับออกมาแล้วจะมียี่สิบห้าหาง ยี่สิบห้าหางนี้ไม่ต้องกลับแล้วนะครับ ย้ำนะครับไม่ต้องกลับ เพราะว่าเราทำตรงๆให้แล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดู ก็อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ก็จะมีอยู่ห้าตัว แล้วก็หลักสอง ก็จะมีสองสาม สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า ก็จะมีหลักสาม สาม สาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า แล้วก็จะมีหลักสี่ สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้า ก็หลักเก้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด เก้าเก้า ก็จะมียี่สิบห้าหางนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะไฮไลท์ ไอตัวที่เขาติดดับ ติดดับนี้ไม่ใช่ให้ทิ้งนะพี่น้อง ผมจะไฮไลท์เผื่อพี่น้อง จะได้ลดต้นทุน เห็นไหมครับ ดับบนทุกหลักสอง เห็นไหมหลักสองนี่คือดับนะครับ แต่ก็อย่าไปทิ้งนะครับ ก็ซื้อให้ลดลง ผมก็ไฮไลท์ไว้ให้ แล้วดับบนหลักร้อย เลขหนึ่ง อันนี้เรายังไม่ถึงหลักร้อย เดี๋ยวค่อยไปดูหลักร้อยกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดับบนหลักสิบคือสาม เห็นไหมครับ ผมก็จะไฮไลท์สามไว้ให้ อันนี้คือติดดับ แล้วก็จะมีดับบนหลักหน่วย ติดสามไปแล้ว เห็นไหมครับ ผมก็จะไฮไลท์ให้อย่างนี้ ว่าตัวไหนเขาจะมาเด่นที่สุด เราก็มาดูสูตรดับบนหลักสิบ สูตรที่หนึ่ง สูตรใหม่ ดับศูนย์ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือหลักสิบ เลขศูนย์ดับ ผมก็ไฮไลท์ไว้ให้ แล้วก็สูตรที่สอง ดับเลขหก ไม่มีหกนะครับ หกตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ดับหน่วยสูตรที่หนึ่ง สูตรใหม่นี่ครับ คือเขาติดดับเยอะมากนะพี่น้อง อย่าไปทิ้งเลขดับกันนะ เพราะว่าเลขเด่นก็เหลือไม่กี่หางเอง เราก็ไปเน้นๆเอา แต่ก็อย่าไปทิ้งนะครับพี่น้อง แล้วก็ดับหน่วยหลัก สูตรที่สอง สูตรใหม่นะครับ เลขแปด พอเราอันนี้ไฮไลท์เลขดับมาแล้ว มันก็จะเหลือไม่กี่หางเห็นไหมพี่น้อง ที่เป็นเด่นๆนะนะ ก็จะเหลือไม่กี่หาง ที่จับได้เห็นไหม สี่หก สี่เก้า เก้าหก เก้าเก้า ที่เขาเด่นที่สุด ก็จะมีอยู่สี่หาง แต่ผมไม่อยากให้ทิ้งนะพี่น้อง ไม่อยากให้ทิ้งเลขที่เขาเคยออกไปแล้วนะ เลขที่เคยออกก็จะมีศูนย์ห้า สองห้า สามห้า เลขพวกนี้อย่าทิ้งนะพี่น้องนะ เพราะว่าเลขเขาจะออกซ้ำๆตัวเดิมๆ ผมอยากให้ตามนะครับ ศูนย์ห้า สองห้า สามห้า เนี่ย อยากให้ตามๆกันด้วย อย่าไปทิ้งเขากับสองสามเนี่ยพี่น้อง เพราะเขาออกบ่อยมาก เพราะกลัวเขาจะกลับมา เราก็ลองตามๆกันดู แล้วผมก็จะแยกตัวเด่นให้ตัวเด่นก็จะมี สี่หก สี่เก้า เก ก้าหก เก้าเก้า แล้วก็ชอบอีกตัวคือ เก้าแปดนี่เขาติดดับเนาะผมจะเขียนเด่น โทษ เด่น ติดดับ เก้าแปด เก้าแปด เก้าสาม เขาติดดับ แล้วก็จะมี ศูนย์ห้า สองสาม สองห้า แล้วก็สามห้านะพี่น้อง อย่าไปทิ้งเขานะ อันนี้เขาเด่นติดดับนะพี่น้องเนาะ แล้วสี่ตัวนี้ก็เน้นๆหน่อยแค่นั้นแหละ เพราะเขาเด่น แต่บางครั้งอ่ะเด่นเขาก็ไม่ออกเด่นนะพี่น้องมาออกตัวเด่นติดดับก็มีนะ ถ้าใครเคยติดตามอ่ะผมถึงไม่อยากให้ทิ้งเลขดับไงครับเนี่ย พวกที่ติดดับเนี่ยอย่าไปทิ้งเขาเพราะเลขซ้ำๆเนี่ยศูนย์ห้าเนี่ยเขาออกมาหลายงวดแล้ว เขาอาจจะกลับมาออกงวดอย่างงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ เขากลับมาออกหกหนึ่ง หกหนึ่งนี่ก็เคยออกไปสองครั้งแล้วก็ยังมาออกหกหนึ่งได้ เพราะตัวเลขกลมๆอะไรก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับเด่นให้เอาข้างบนนี่นะครับยี่สิบห้าหาง ถ้าใครมีทุนเยอะก็ตามกันได้นะครับ ยี่สิบห้าหางถ้าใครมีทุนน้อยก็เลือกเอาตัวที่ชอบชอบเนาะถ้าตรงกับเลขใคร เพราะว่าเลขดับเนี่ยผมไม่อยากให้ดับร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเลขดับให้ลดต้นทุนลงมานะครับผมก็ย้ำเสมอนะ ผมไม่ให้ตัดทิ้งถ้าเขาดับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โอเคไปถ้าเราตัดทิ้งแล้วอ่ะบางครั้งอ่ะเขามาเลขดับอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดทิ้งปุ๊บเขามาอย่างนั้นแหละเราก็ไม่ถูกนะพี่น้องนะอันนี้ก็ย้ำกันด้วย วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับข้อก็ขอให้รวยๆ กันวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็ต้อนรับไอ้จะสิ้นปีเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้มีเงินมีทองใช้กันวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ